สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official
เอาก็หลังเวทีก่อนบ่หน้าเวทีก่อนบ่ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะถ่ายเบื้องหลังนะไม่ถ่ายเบื้องหน้าครับ
เบื้องหลังก่อนนะบ่ เบื้อง โอ้เบื้องหลัง ครับ
อัปเดตครับตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาป๋า
ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าครับ
สิบ โอสี่โมงกว่า ว่าเป็นสามโมงเช้าเก้านาฬิกา มาเด้อกินข้าวพี่น้องครับ ป๋ามันจัดให้ครับ โอ เอฟ ซี บ่ครับ เอฟ ซี จัดให้แต่ว่าป๋าอำนาจเป็นคนจวดจาดฟาดบึ้มครับพี่น้องครับ เอฟ ซี เป็นจัดให้ครับพี่น้องหมูครับข้อหมูย่างครับ ข้อหมูใส่หมูครับนี่ครับ อัญญะครับพี่น้องครับ อัญญะเลยครับ
หลาย อู้เต็มถังเลย
กินเบิดวงครับพี่น้องครับกินเบิดวงครับ มาเด้อผู้ผู้ใดจะกิน พอแล้วเราก็ลั่งจัดอยู่ ครับ
ป้าสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แอดมินไม่กินเด้อแอดมิน
กินแล้วค่ะ
กินหมูนี่ไหม
ป้าด
ไม่ต้องห่วงเราคนนี้นะผมห่อไปหากันเลย
แม่ค่ะลอตเตอรี่คนดีไหม
บ่
ป้าด
พี่น้อง
เอาผมเชิญมาได้เนี่ย
จวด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 ครับ
ป้าด
มืดแนวอยากแนวกินพี่น้องเอ้ยเขามากรุงเทพนี่บ่ต้องห่วงเลย
คือจะสื่อจะเมาเนาะ
เอฟซีฮักแพงครับ
ทำพ่อพอแหลมเพิ่นเบิ่งโดนเนาะ
ทั้งปุ่นกับมีด้วยครับไอติมครับ ไอติมกับ เอฟ ซี เอามาให้คือกันครับพี่น้องปุ่น ไอศครีมอะไรเอ่ย
แล้วพร้อมตัวมาวันนี้
นี่ครับไอศครีมนี่ครับ
ไม่ครับ
แล้วก็เหลือหาหนึ่งนี่ใบหนึ่ง อันนี้ใบละ
ครับ อันไหนครับ
เอกมาในป้าเอกหันใส่หันใส่
เอาเลย
ใบละร้อยเนี่ยสองใบสองร้อย แต่ว่าอันนี้
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ามันคักหลาย
นี่เดี๋ยวพ่อคือเอานี่
นวนครนี่อยากมาอีกจักสิบเทื่อพุ่นแหล้วป้าเอกว่า
แม่นครับแม่น
เออ มันนาเพิ่นสิเอางัวมาให้เป็นโตก็บ่จักล่ะครับ เอฟ ซี ผมก็ยังบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี เพิ่นซื้อหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ เอฟ ซี แหละครับ เอฟ ซี สาวน้อยครับไอติมก็มีเด้อไอติม
เรียกพี่ได้ไหมเดี๋ยวจะให้
อืม
เอา ให้ก็เอิ้นพ่อละสั่น
ถ้าถ้าถ้าทำให้ให้พี่หรือให้พ่อสักอันหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
พ่อจะรักตายเลย
นี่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 
เอาจริงๆ
นี่ไอติมครับไอติม เอฟ ซี เอามาเลี้ยงคือกันครับ
พ่อรักตายเลยจริงๆ
ถือของผม
ไอศครีมกะทิสดครับผมไอศครีม
เอาอีกแล้ว สาวขายลอตเตอรี่ที่นั่น
กะทิสดครับ ขอบคุณทุกคำครับแพงเด้อพี่น้องเลย เอฟ ซี มานาวานคร
ขอบคุณค่ะ
นี่พอขายไอติมเฮา
ใช่เจ้าของไอติมอยู่ไสก่อน
บ่ครับผมตึก ผมตึกใช้แรงงาน
เจ้าของ เจ้าของไอติมอยู่ไส
โอ้ถึกใส่แรงงานครับ โอ้ใส่แรงงานเด็กได้อเจ้า
โอ้ยหกสองแปดไม่อยากได้ยังแห้งไหมห้าสองแปดก็ได้หกสองแปดก็ได้ เนี่ย
บรรยากาศหลังเวทีพี่น้องครับเดี๋ยวสิภาพยางไป
ผู้สาวขายลอตเตอรี
หน้าเวที
เต้น่เต้นไว้บ่ได้เลย
คนโสดของพี่นี่เอง
อย่า ว่าเส้นถอดแต่นี่แม่ค่ะ
เอาพ่อคือถอยล่ะ
ใจเถ่าแก่เพิ่น
เอามาจากไหน
ไปเอาเงินให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ไปเอาเงินมาจ่ายค่าลอตเตอรี่
มาจากไหน ใบจักบาท
ใบละร้อยอันนี้ใบละร้อยจ้ะ
เจ้าบ่โสดนี่นะเจ้าเลยขายแพง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปอัปเดตหน้าเวทีพี่น้องครับว่า
เจ้าบ่โสดเด้
เวทีไป
ก็ได้อยู่ได้เศร้าได้
จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เออ
โอ้ยมันเกี่ยวยังกับข่อยเนาะ
อยู่ครับ
ฮะโอ้เพื่อนเพื่อนนี่นี่เพื่อนกันนี่นี่
เร็วๆนะ
ได้แล้วครับเอาไปเดี๋ยวผมซอยถ่ายอีก
เพื่อนเพื่อนบีก็เพื่อนเบกโอ้ยสุดยอดดีโอ้ยเอาเอาหั่นให้เพื่อนกิน
อันนี้เพื่อนใต้ได้นี่
เพื่อนใต้
อันนี้เพื่อนกิน
กูบเอาไว้เพื่อนตายนี้ดอก ครับพี่น้องหลังจากอัปเดตหลังเวทีแล้วครับครับมาอัปเดตหน้าเวทีครับพี่น้อง เดตหน้าเวทีตอนนี้ครับ เนี่ย คือเรียบร้อยเลยครับไฟ แสงสีเสียงมาแล้ว เสียงสีเสียงมาแล้ว พร้อมจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง บ่มีศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อไทยกรุงเทพนี่บ่นั่งศาสตร์ครับ <laughs> บ่นั่งครับเต้นลูกเดียวครับศาสตร์บ่มีครับศาสตร์บ่มี ศาสตร์เสือไม่มีงานนี้ จวดจาดฟาดบึ้มอย่างเดียวครับ สวัสดีครับโจลี่ไลฟ์ครับมื้อแรก ครับไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้อง พี่น้องอัปเดตวิธีครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้ว โอ้ยอลังการครับ เรียบร้อยแล้วครับไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ด้วยครับ เอฟ ซี ด้วยครับ ที่มารับมานอนครับ เอฟ ซี ครับ ครับพี่น้อง พร้อมจวดชาดฟาดบึ้มครับ เรียบร้อยแล้วครับไฟเหลือแต่สาวหลอดขึ้นไปครับไฟข้าง ครับพี่น้อง เวทีสาวน้อยครับ เมื่อแรกมีกลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับ ศิลปินรับเชิญ แมนมณีวันครับกับอีกคนหนึ่งผมจำชื่อบ่ได้ <laughs> ศิลปินครับ
ป๋าโก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เบิ่งอยู่ตลอดเลยป๋า
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
เบิ่งป๋าตลอดเด้
ครับผมอยู่นี่บ่ครับ
ผมอยู่สาทรครับ
โอ้อยู่สาทรครับ
เออแต่ว่าอยู่บ้านเขาก็อยู่ละเอียดพุ่นละ
โอ้ครับ
ครับ เห็นป๋าไล่สดโอ้คนเบิ่งหลายเด้ซุมื้อ
ครับกับเบิงกับเบิงอยู่ครับก็กับเบิงไงอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิไล่อยู่ครับจักหน่อยก่อนครับ
เบิ่งหลายเบิ่งหลายป๋า ครับ
ครับผม
อันนี้ถ่ายวิดีโอครับ
ครับเอาคลิปก่อนครับ พี่น้องมิก ก็เรียบร้อยแล้วครับ ร้านมิก ห่านมิก ซาวแอนไลท์ ครับผมอยู่นี่คุ้มหมดครับ ทั้งไฟแสงสีทั้งเครื่องเสียงครับ หน้าเวทีเขาทั้งนี้เด้อด้านด้านที่ละครับด้านทั้งหน้าเวทีครับ ข้างหลังก็คือแบบผมคลิปเลยแล้วที่ผมว่านะครับมันจะเป็นลานจอดรถน้องพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ต้อง ต้องเขามาทางนี้ครับ แต่ก็มีที่จอดรถ เนี่ยอยู่ครับแต่บ่หลายที่ข้างหลัง ไปได้หมองใครบัตรเลย โอ้นี่ไง พาช่วยพาม่วน โอ้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยบาทครับ
โอ้สองร้อยครับพี่น้อง สองร้อยนี่มีเก้าอี้ให้ไหมหรือไง
อ่าไม่มีครับ
โอ้เก้าอี้ต่างหากครับผม บัตรละสองร้อยครับ เอฟ ซี
เก้าอี้มีให้เช่าข้างในนะ
ครับตัวละ
ตัวละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท เก้าอี้ยี่สิบครับบัตรสองร้อยครับ ร้านค้ากับว่าเท่าไรพี่น้อง ร้านอาหารไม่เท่าไหร่ครับ แดดลมร่มตกแล้วพี่น้องครับห้าโมงห้าโมงแล้วครับตอนนี้ห้าโมงแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับฝากพี่น้องไว้สำนีครับสำหรับคลิปนี้ครับผม อัปเดตเวทีการแสดงของสาวน้อยครับทั้งหน้าเวทีทั้งหลังเวทีเนาะขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ